เคยคุยกันแล้วอยู่ดีๆก็งงไหม อีว่าระวัง อุ๊ย อย่าบอกนะว่า ใช่แล้ว เธอนั่งทับสีเปียกๆน่ะ แห้งแล้วมั้งตอนนี้ บอกได้เลยว่ามันยังไม่แห้ง โอ้ย ไงเควิน ฉันจะไปหลบตรงนั้นนะ โซเฟีย ช่วยฉันด้วย อีว่าโถเอ้ย เฮ้ มีความคิดเจ๋งๆแล้ว เอานี่ไป โอ้นี่เลยที่พูดถึง ห่อผ้าพันคอรอบๆขาของคุณ แล้วหมุนผ้าสักรอบสองรอบ แล้วม้วนเก็บไปด้านหลัง นี่ไงได้กระโปรงใหม่แล้ว หัวสินใช่ไหมล่ะ โว้วน่ารักมากเลย เจ๋งไปเลยเพื่อน อย่าบอกนะว่า อ้า ตอนเปลี่ยนคาบเรียนเป็นช่วงที่เหมาะกับการเมาส์ เดี๋ยวขอเอาของก่อนนะ ต้องห้ามลืมหนังสือสำหรับคาบต่อไป และเพิ่มคาเฟอีนสักหน่อยก็ไม่เสียหายนี่ โอ้ไม่ โคกำลังกระจายไปทั่วแล้ว ใครก็ได้ช่วยด้วย ฉันทำเสื้อเลอะหมดเลย ไม่อยากจะเชื่อเลย วันนี้ช่างเป็นอะไรที่แย่จริงๆ แต่บางทีฉันอาจเปลี่ยนมันได้ เสียหรอ ช่างโชคดีจริงๆเลย เอ้ย ฉันเปลี่ยนที่นี่ไม่ได้ ฉันจะถอดเสื้อที่โถงนี้ก็ไม่ได้ เดี๋ยวนะ เพื่อนฉันเคยทำแบบนั้นครั้งหนึ่งนี่ ฉันจะใช้เคล็ดลับเปลี่ยนเสื้อของเธอ อย่างแรกสอดแขนข้างหนึ่งเข้าไป ถือเสื้อตัวใหม่ไว้ แล้วใส่แขนทั้งสองข้างเข้าไป ค่อยๆใส่หัวของคุณเข้าไป ดึงเสื้อลงไปตามลำตัว จากนั้นนำเสื้อตัวเดิมออกจากหัว เราก็ดึงส่วนที่เหลือออกตรงแขน บูม เจ๋งใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวฉันค่อยซักมันทีหลัง และทันเวลาเข้าเรียนด้วย
โอ้ยไบรอันน่ารักจริงๆเลยอ่ะ เขาอยากไปเดทพรุ่งนี้เหรอ Yes โซเฟีย อะไร ฉันจะไปเดทกับไบรอัน ใช่ ฉันจะไป ไม่ เธอไม่เชื่อฉันเหรอ เธอกำลังพูดถึงอะไรน่ะ โอ้ไม่ นี่มันสิวเม็ดใหญ่มาก เสียใจด้วยนะเพื่อนสาว เธอยังสวยนะ ไม่ต้องกังวล เฮ้ย หวังว่าฉันจะช่วยอะไรได้นะ แต่ฉันอาจจะช่วยได้จริงๆ ลองใช้กระเทียมนี่สิ อะไรนะ เอาไปทาที่สิวสิ มันจะช่วยลดอาการอักเสบ ตอนเช้ามันจะดีขึ้น เอ้ย นอนเต็มอิ่มเลย ฉันว่ามันยุบแล้วอ่ะ โซเฟีย อ่า ดูสิ ใครตื่นมาหน้าใสไร้สิว ว้าว ทริคง่ายๆแต่ได้ผล รีบไปเตรียมตัวเถอะ เรียกฉันว่ามือปราบสิวนะ
ย่อหน้านี้ไม่สมเหตุสมผลเลย ฉันทำอะไรไม่ได้สักอย่าง ครั้งที่ห้าก็น่าจะเข้าใจแล้วใช่ไหม โอเค ทบทวนบทเรียนอยู่สินะ อย่าลืมไปให้ทันรถเมล์ล่ะ เดี๋ยวจัดการเอง ไหนๆก็ไหนๆแล้ว พวกนี้ต้องเอาไปซักด้วยไหมนะ กลิ่นอะไรน่ะ ทำไมเสื้อผ้าเธอสกปรกขนาดนี้ลิลลี่ เธอไม่สนใจอะไรเลย เดี๋ยวจะเอาไปซักทั้งหมดเลย แล้วกางเกงยีนนี่ล่ะ ใส่อีกสักสองสามวันน่าจะได้ <sighs> ไม่นะ ฉันจะสายแล้ว อะไรนะ แม่ ฉันว่าฉันคงต้องใส่กางเกงยีนโง่ๆนี่ <sighs> ไม่เอานะใส่ให้ได้สิ เพราะเท้าฉันใหญ่ขึ้นหรือไงเนี่ย เฮ้ย มุมนี้ก็ไม่ดีขึ้นเลย เฮ้ย เข้าไปสิเจ้าขางี่เง่าโว้ว ไม่น่าใส่ได้นะ นี่ถุงเปล่าหรือเปล่านะ ฉันว่าฉันได้ไอเดียดีๆแล้ว เดี๋ยวค่อยเอากลับมาใส่คืน ไปนั่งก่อนดีกว่าจะได้ใส่ได้ถนัด บางทีผิวฉันอาจจะแค่เหนียวไปหน่อย และตอนนี้เองที่พลาสติกลื่นๆมีประโยชน์ เอาเท้าทั้งสองข้างใส่ถุงพลาสติก แค่นี้ก็ดึงกางเกงขึ้นมาได้ง่ายๆแล้ว ทำได้แล้วล่ะทุกคน ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะได้ผล อย่าลืมเอาถุงออก ฉันนี่มันอัจฉริยะชัดๆ สายแล้วสายแล้ว
โอ้ รู้สึกแปลกๆยังไงชอบกล บรานี่มันหดหรือไงนะ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย เหมือนมีอะไรกำลังทิ่มฉันอยู่เลย นั่นไง ฉันถึงได้รู้สึกไม่สบายตัวเลย แกนี่เองคือตัวการ ลวดนี่ทำให้เจ็บใช่ไหม มีอะไรที่จะพอช่วยได้บ้างไหมนะ พลาสเตอร์ยาเหรอ อาจพอได้ ไหนลองสิ ก่อนอื่นต้องถอดมันออกมาก่อน อ่ะ นี่ไง ถ้าลวดในบราของคุณทิ่มออกมา คุณยังไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่ เพียงแค่ตัดพลาสเตอร์ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วลอกมันออกมา แปะทับลงไปบนรูที่ลวดทะลุออกมา คราวนี้มันก็จะไม่หลุดออกมาทิ่มคุณอีกต่อไป ไหนลองใส่ดูใหม่สิ อ้าสบายขึ้นเยอะเลย ว้าว คลับนั้นสุดยอดมาก ฉันเต้นได้ทั้งคืนเลย แต่ตอนนี้ได้เวลาเช็ดเครื่องสำอางแล้ว ซวยแล้วไง แต่ฉันต้องล้างหน้านะ ใช้น้ำล้างไปเลยละกัน ฉันดูเหมือนสัตว์ประหลาดเลยอะ ตาเป็นหมีแพนด้าแบบนี้ไม่โอเคนะ ใช้อะไรดีอะ ใช่เลย วาสลีนแค่นิดหน่อยก็เช็ดเครื่องสำอางออกได้ แค่ถูบนบริเวณที่ต้องการทำความสะอาด แม้แต่มาสคาร่าที่ล้างออกยาก พอทาทั่วแล้ว ใช้ผ้าขนหนูนุ่มๆเช็ดออกให้หมด ใช่ อย่างนั้นแหละ อู้ กลับสู่หน้าสวยๆเป็นธรรมชาติของฉันละ
ไม่มีอะไรดีไปกว่าการอัปเดตเรื่องเมาส์ เราไปกันดีกว่าปะ ขอบคุณค่ะ จ่ายกันคนละครึ่งนะ เอานี่ ดีจังที่ได้มาเจอกัน โว้ว แก้มก้นโผล่แล้วไหมนั่น ข้อเสียของกางเกงยีนขาสั้นสินะ แต่แย่หน่อยที่การเดินกลับทำให้อะไรอะไรแย่หนักไปอีก ฉันต้องเอาสมุดวิชาเลข ฉันอยากไปที่ โอ้ย ระวังหน่อยเพื่อนสาว คนเขาจะมองเอานะ ผู้หญิงก็ต้องทำเรื่องที่ต้องทำน่ะ ฉันมีบางอย่างที่อาจช่วยได้ นั่นผ้าสักหลาดหรอ อะไรนะ เชื่อฉันได้เลย ฉันว่าฉันเอานี่มาใช้ได้นะ กลับด้านกางเกงของคุณ พับขากางเกงแบบนี้ จากนั้นทากาวร้อนลงบนผ้าสักหลาดสี่เหลี่ยม และติดไปที่ตะเข็บด้านข้าง พอติดทั้งสองด้านแล้ว ก็ใส่กางเกงได้ ปิดหมดแล้ว เห็นไหม ทริคผ้าสักหลาดนี้สุดยอดไปเลย งั้นเราไปกันเลยไหม เอาล่ะ ฉันพร้อมแล้ว แต่น่าจะแต่งตาให้ดูโดดเด่นขึ้นอีกนิดนะ อายไลเนอร์นี้น่าจะช่วยได้ เออ ไหนล่ะ ไม่เห็นจะมีอะไรออกมาเลย อย่าบอกนะว่ามันหมดแล้วว่า ฉันเพิ่งซื้อมาไม่กี่อาทิตย์ที่แล้วเอง มันน่าจะต้องมีเหลืออยู่บ้างสิ แค่เนี้ยนะ แต่เดี๋ยวก่อน บางทีแหนบนี่อาจจะช่วยได้ ถ้าอายไลเนอร์แบบน้ำของคุณหมด ให้ใช้แหนบดึงไส้ออกมา แล้วกลับด้าน มันจะยังมีหมึกเหลืออยู่ตรงด้านนี้ ไม่มีอะไรดีไปกว่าการแต่งหน้าให้สวยวิ้ง perfect อีกแล้ว สวยไหมล่ะ เธอดูดีตลอดอยู่แล้วล่ะจ้าเบลล่า ถ้า trick นี้มันใช้ได้ผลกับลิปกลอสด้วยอะนะ